ทำไมใช้ชื่อลุงนวยเพราะอะไรอ่ะ
ตอนที่เราเรียนป.โทกันตอนนั้นน่ะอาจารย์ให้คิดหัวข้อในห้องเรียนเราคิดหัวข้อที่มันเป็น innovation ไม่ออกเลยเสร็จแล้วมันก็จะมีร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบเราชอบไปนั่งกินกันประจำชื่ออำนวยซีฟู้ดครับ แต่ว่าร้านเขาปิดไปแล้ว แล้วเป็นช็อตที่เราแบบนึกขึ้นมาได้จริงๆว่าเขา inspire เรา มันก็เลยตั้งชื่อนี้เป็นน้ำจิ้มลุงนวยมาตั้งแต่ในห้องเรียน
ซองละเท่าไหร่อะครับ
ราคาปลีกอยู่ที่39 บาทต่อ1ซองครับทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเลยครับ
เน้นตลาดขายไปสู่ลูกค้าตรง B2C หรือไปขายตามร้านค้าด้วยเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มี B2C ด้วยแล้วก็มี B2B ด้วยครับ
แต่เราเน้นอันไหน
ยอดขายหลักๆเรามาจากที่ Modern Trade เป็นหลักครับก็คือ Gourmet Market 9 สาขา
เวลาเดินเข้าไปแบบนั้นเขาก็มีหลายๆแบรนด์ใช่ไหม
3-4 แบรนด์รวมแบรนด์ผมด้วยนะครับ
เรายอดขาย 6 เดือนนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
200,000 บาทครับผม
แล้วกำไรครับ
35-40% ครับ
ปีที่แล้วอะ
รายได้บริษัทประมาณ 200,000 รายได้จากการขายสินค้าครับประมาณแค่ 70,000 บาทครับ
ปีที่แล้ว 70,000
แล้วที่เหลือคืออะไรอ่ะ
คือมันจะมีรายได้ของพวกเงินทุนสนับสนุนที่เป็นเงินทุนสนับสนุนภาครัฐนะครับ
อย่างนี้เราไม่ได้นับเป็นรายได้
ปีที่แล้วขายได้ 70,000 ละพูดง่ายๆปีนี้ขายได้ 200,000
ใช่ครับแล้วก็คาดว่าจบปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 ได้ครับจากการที่มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเข้ามาเพิ่มครับ
ชวน shark ลงทุน 1.5 ล้านกี่ปีได้เงินทุนเนี่ย
ที่ประมาณไม่เกิน4ปีครับขึ้นอยู่กับตลาดที่เราขยายช่องทางได้มากขึ้น
ขอดูโมเดลได้ไหม4 ปีจะขายเท่าไหร่ถึงจะคืนได้
ปีแรกที่วางไว้ครับก็คือประมาณ 50,000 ซองครับ
เป็นเงินเท่าไหร่คะ
1.2 ล้านครับแล้วก็ปีถัดไปเพิ่มอีก 50% ครับเป็นประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ซองครับ
เป็นเงินเท่าไหร่คะ
2 ล้านต้นๆนะครับปีถัดไปอีกประมาณ100,000 ซองครับ
เป็นเงินเท่าไหร่คะ
3 ล้านครับ
สมมติหักแบบกำไร 30% เนาะก็เท่ากับ 300,000 600,000 900,000 โอเค 1.7 ล้าน shark ถือแค่ 25% เองนะ
จะคืนได้เราต้องกำไร6 ล้าน
ใช่ตัว
เพื่อจะมาคืนเราจะกำไร6 ล้านภายในกี่ปี
ตั้งเป้าไว้ภายใน5 ปีครับ
4 ปีเป็น5 ปีแล้วนะเพิ่มไป1 ปี เวลาพูดเนี่ยว่าจะคืนให้เมื่อไหร่ถ้าบอกคนลงทุนว่า จะคืนได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายได้เท่าไหร่มันก็จบตั้งแต่พูดแล้วนะ
จริงๆเราค่อนข้างมั่นใจกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเรามากครับเพราะว่าที่เราทำ sensory test มาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า target อายุช่วงอายุหรือว่าคนไทยต่างชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่จริงๆไอ้ที่คุณทำเนี่ยเขาก็มีซอสตรงนี้ขายอยู่แล้ว แต่เราต้องมีอะไรดีกว่าเขาราคาดีกว่าเขารสชาติดีกว่าเขาหรือ channel ที่ออกได้มากกว่าเขา แล้วชื่อที่ได้มาที่บอกว่าร้านที่ปิดไปแล้วเนี่ยเราไม่กลัวเหรอว่าเราจะซ้ำรอยเขา คือพอมันทำกันภายในเนี่ย การเลื่อนตัวหรือการตัดสินใจเนี่ยมันเร็ว อยากจะทำอะไรอยากจะไปขายอะไรต้นทุนอะไรมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วแต่พอมีหุ้นส่วนเข้าไปผมยังไม่คิดว่ามันพร้อมสำหรับสเกล
จริงๆเวลาทำธุรกิจอยากคิดว่าด้วย ยอดขายที่เล่าให้ฟังปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยใหญ่หมายถึงว่าความฝันคุณอ่ะมันยังไม่ค่อยใหญ่อยากให้ลองคิดถึงยอดขายหรืออะไรอ่ะที่มันเยอะๆหน่อยอ่ะถ้าคุณขายล้าน2ล้าน3ล้านเนี่ยคุณแบ่งกันเอง3คนยังไม่พอเลยนะน่าจะไปลอง B2B ต่างประเทศอ่ะคือหมายถึงว่าไอ้ freeze dry เนี่ยมันมีจุดเดียวคือมันค่าขนส่งมันหมายถึงว่าเมืองนอกการจะหา ingredient ได้ครบทำซอสมันอาจจะยากนะคุณขายเป็นถังแกลลอนแกลลอนตาม B2B ร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยอาจจะไปเริ่มอย่างนั้นน่าจะเร็วกว่าเยอะเลย
ถ้าคุณบอกว่าคุณเข้าห้างได้แล้วเนี่ยขาย200,000นะครับ มันถือว่ามันยังค่อนข้างแคบมากๆครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้ไปยึดติดกับแค่ channel เดียวครับจากที่เล่ามาก็คือเหมือนเราพยายาม จะขายแต่ในห้างอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอยากให้ลองไปหายอดขายดูก่อนแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่มีเงินทุนในการต่อยอดแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะกลับมาหาอีกทีก็ยังไม่สายไปครับ
ต้องหาจุดแข็งให้ได้ก่อนว่าจุดแข็งของตัวนี้คืออะไร แล้วเราเนี่ยมันดีกว่าคนอื่นเขายังไง ขายในไลฟ์ก่อนทำให้ทุกคนรู้จักก่อนคือของพวกนี้เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันเป็นอะไรที่แบบเข้าง่ายมาก แล้วก็ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดถ้าเราสร้างฐาน fanbase ได้เนี่ยคุณขายสินค้าที่ไหนก็ได้